สวัสดีครับสายกับข้าวนะครับผม วันนี้ ไม่มีอะไร พามาหากับข้าวเหมือนเดิม อยู่ นี่มีเพื่อนมาด้วยครับนั่งอยู่กับตา เดี๋ยวไปดูผลงานครับสวัสดีครับต้องไปตัดต่อไอ้คุณตาลำบากที่หายเลยกว่าจะได้คลิป อยู่อยู่กับตานะครับวันนี้อยู่กับตา
นี่ว่างพอดีไงไม่ได้ไปเอาข้าว
อ่า อ่ะ
ว่างพอดีไม่ได้ไปเอาข้าวนั่งเล่นได้
ใช่ครับตา
ข้าวผัดตาก็ยังมีอยู่เลย <laughs> ยังเก็บไว้อยู่ เพิ่งไปเอามา รู้ว่าไปเอาที่ไหนมา
ครับ
ร้านยี่สิบห้าบาท เคยเห็นไหม
มีการครับใส่เลยครับ
จบ <laughs> เป็นไง
<laughs> เรียบร้อยครับวันนี้ มาแล้วครับ ตัวแรก
ตัวที่สอง
ครับตัวที่สอง ไม่ดีนะครับไม่ดี ปล่อยไปแล้วไง นี่ก็ผมก็ถมไว้สักพักแล้วล่ะ รอตั้งทุนอะไรรอนี่ก็เริ่มตกแล้วครับเนี่ย ใส่เลยนะครับเนี่ย โอ้โห
ลงนิด
ว้าวครับท่านผู้ชม วันนี้น่าจะได้หลายตัวนะครับเนี่ย
น่าจะได้
ไปครับ ไปที่สาม จัดไป เหมือนเดิมนะครับที่ตกไม้ตายเบาครับผม ตอกถอนใส่ได้เลย มีมาเล่นทุ่นครับตานะ
นะ
แต่ไม่กดแต่ไม่กดไง เงียบเลยครับสองตัวแล้วเงียบเลย เอาละครับมีการครับผมเดี๋ยวถ้ามันกดเดี๋ยวผมจะใส่เลยนะ อ่ะ อย่าเหยียบหมด โอ้แม่งกินตอนไหนวะเนี่ย ว่าแล้วเงียบๆ
นึ่งเหยื่อกูหมด
แม่งโคตรฉลาดเลยครับ <laughs>
เหยื่อตอนโยนว่า
ไปต่อครับ
โอเคโอเค
โอเคครับเรียบร้อยครับ นะครับทุกคน
นี่กับหาไม่เจอ
มาอีกแล้ว
นะ
รถอนุบาล
เอาคงเอาข้าวของตาไปหุงกินอีก
ครับ
โอ้ย ตามันเอา เอาข้าวที่ไหนก็ได้แต่ว่า วันนี้วันพระตาก็เลย
โอ้ยกดเลยครับเนี่ยลงไป เงียบเลยสงสัยจะเขินกล้องครับ วันนี้อยู่กับตาครับมีตานั่งมาเป็นเพื่อนด้วย
เฮ้ยดึงฮะ
ดึงดึงละดึงละโมแต่โม้
อย่างนี้
ครับ สลิดเยอะนะครับเนี่ยผมไม่ได้เอาเบ็ดสลิดมา ว่าจะหาปลาหมอไปแกงอย่างเดียวไง เออ เหี้ย ยกครับอุ๊ยโหย
เร็วไป
ไม่โดนไม่โดน
มันเร็วไป ยังไม่ทันดึง
ตาบอกเร็วไปครับเมื่อกี้ ครับเมื่อกี้ปิดกล้องไปพักหนึ่งครับ วัดไม่ติดสลิดสลิด เป็นเบ็ดนี่รู้เรื่องเลยครับเนี่ย ไม่แค่นี้ก็ก็สุดยอดแล้วป่ะ
ทีนี้จะขออะไรอีกอะ ว่ารุ่นไหน
กดใส่เลยโหยจะติด
เฮ้ย บอกอย่าวัดแรง
<laughs> เอาไงอะป๋า
ปลาสลิดมึงต้องวัดเบาๆยกเฉยๆก็พอ
เม็ด
ไม่รู้จะจับ
เม็ดเม็ดท่วมเลยแต่พัดไม่ติดครับโอ้
มันเป็นความเคยชินของมึงไงที่ว่าวัดต้องวัดแรงออกมา
โห ครับ วัดที่บินเลยนะ
นะ
อะ
ปากฉีกหมดเลย ถ้าอยู่เดี๋ยวจะไม่กิน ตายจะกินข้าว ปกติแกตายกินไปแล้วสี่โมง กินแล้วหลับ เห็นยังอ่ะ
อืม
เห็นยัง
มาแล้วครับทุกคน
ได้ผลยัง นะ
เฝ้ามานาน
รอนานๆผู้หญิงต้องรอนานๆรอนานๆผู้หญิงต้องรอนานๆ เข้าใจยัง
ครับ นี่ครับโดนจนได้
มีความสุขไหมนั่งกับนั่งกับตา
ฮะ โอ้สุดยอดครับตาไม่เหงาเลยอยู่กับคุณตาเนี่ยครับสองคนนะ
ไม่เหงาเลยไหม
ครับผม อ่ะ
น้อง
ปันเม็ดครับตอนนี้
ฮะ
ครับเอา
หมานไหมเนี่ย
หมานครับ
อืม
นะ ทีหลังอย่าห้าวกับพี่นะ
นี่ตามมาให้
กดเลยนะครับเนี่ย
ตามมาให้เอง ให้เองได้มีพลังได้กำเนิด
ดูดดูด ไม่โดน
ไม่รู้จักเวลาไป
เนี่ยเคยตกแต่ปลาหมอนะตา
สอนให้เองได้รู้จัก ตัวนั้นตัวอะไรก็ไม่รู้นะ แต่น่าจะประมาณสองสามอ่ะ ปลาช่อนเข้าอย่างกันน่ะ
ครับแต่เบ็ดมันใหญ่ไงตา
เออ ถ้าเล็กนี่สักนิดเดียวนะ แม่งกินทั้งวันเลย
ครับถ้าเล็กกว่านี้นะคุณตาแม่งหลายตัวเลยครับ
เออ เออ
เอาละครับคุณตาเอาละ
วันนี้ไม่มีแดดเลยเว้ย
เอาละครับ
นั่งสบายเลย
เอาแล้วมันเอาละ ไอ้เหี้ยแม่งยึกยึกยักยึกยักอยู่นั่นเอาดิ เอาที ตึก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 กดกด เหนื่อยใจกับแม่ง
เฮ้ย ตัวเล็ก
ใช่ตา ถ้าตัวใหญ่น่าจะเอานะสลิดน่าจะอมได้อยู่ตัวใหญ่นะ
ใช่ใช่ตัวเล็ก
ตัวมันเล็กครับ
ไหน พยายามขยับขยับเข้าไปอะไรก็เจอเลย
เบ็ดเราตัวใหญ่ด้วย โหกดกดจึ๊กเลย น่าจะดูดไปแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวผมต้องเอาคลิปไปตัดต่ออีกเยอะเลยครับวันนี้ ถ่ายมาเยอะไง เวลาไปตัดอะโคตรเหนื่อยแล้วคุณตา ตัดในมือถือด้วยไง โอ้วันนี้ สวัสดีครับวันนี้ไม่ไหวจริงๆครับเดี๋ยวยังไงต้องกลับก่อนแล้วกัน เดี๋ยวส่งงาน กับข้าวครับวันนี้ เบ็ดมันใหญ่ครับ แล้วเจอกัน คุณตาครับ